ชาวชุมชนบ้านพักทหารในจังหวัดนครราชสีมาค่ะได้มีการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ววัน ที่ชุมชนบ้านพักทหารหนองบัวรองตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาพันโทสงบสุรินทราชผู้บังคับกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ 21 ค่ายสุรนารีนำครอบครัวกำลังพลภายในบ้านพักสวัสดิการชุมชนบ้านพักทหารร่วมกันประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาขอให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพรรณนามัยที่แข็งแรงโดยเร็ววันด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทยค่ะ